ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ของนางสาวจงบุญจากภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสุขวิทยา ประเด็นท้าทาย การพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนศรีสุขวิทยา 1. สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ 21 ส่งผลต่อวิถีชีวิตของคนในสังคม ระบบการศึกษาจึงจำเป็นต้องพัฒนาตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ด้วย เดิมการศึกษามุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะเพียงอ่านออกเขียนได้เท่านั้น แต่สำหรับในศตวรรษที่ 21 ต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการปฏิบัติ และการสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อมกัน จากเหตุผลดังกล่าว ได้พบปัญหาจัดการเรียนรู้ของครูที่ดำเนินไปเพียงลำพัง ขาดการประสานความร่วมมือซึ่งกันและกัน ในการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ที่จะช่วยผู้เรียนให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ได้ครบถ้วน กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ที่ประกอบด้วยขั้นตอน Plan Do See จะเป็นสิ่งที่เป็นตัวช่วยของครูในการจัดการเรียนรู้ให้ประสบผลสำเร็จ จึงทำให้เกิดความสนใจที่จะพัฒนารูปแบบการบริหาร เรื่องการพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนศรีสุขวิทยา เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูให้มีคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนศรีสุขวิทยา โดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก 2. สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนศรีสุขวิทยาที่เหมาะสม และตรวจสอบคุณภาพของกลยุทธ์ 3. ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนศรีสุขวิทยา 4. ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนศรีสุขวิทยา 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 1. เชิงปริมาณ กลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ที่พัฒนาขึ้นสามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ ให้สูงขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา 2. เชิงคุณภาพ โรงเรียนศรีสุขวิทยาสามารถพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูนำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูไปพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการศึกษา 1. ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการตรวจสอบและกำกับติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจอำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2565 ถึงพุทธศักราช 2567 2. ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษา จังหวัดสุรินทร์ ชุดที่ 3 ปีพุทธศักราช 2564 ถึงพุทธศักราช 2565 3. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับดีเยี่ยม เรื่องผลการคัดเลือกนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศในยุควิถีชีวิตใหม่ โครงการนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา 4. เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมกรีฑาประเภทหญิงในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 37 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 นครขอนแก่นเกม